สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยาย พี่น้อง ยายมีโอกาสมาผ่านมาทางนี้พี่น้อง ยายพาพี่น้องมาเบิ่ง มาอัปเดตเบิ่งนำเบิ่งงัวยายพี่น้อง งัวเถิกยายขายเพิ่นปีกายนี่พี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งตั้งแต่ปีกายนี่จ้ะพี่น้อง มีโอกาสก็เลยแวะมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ งัวเถิกจ้ะพี่น้อง ตอนเพิ่นไปซื้อนำยายน่ะ มันได้ 8 เดือนพี่น้อง ยายขายมา 20,000 จ้ะ ช่วงนั้นงัวยังบ่ลงราคาปานใด ยายขายเพิ่น 20,000 พี่น้อง เพิ่นได้ 8 เดือนเนาะ มาฮอดทุกมื้อนี่ก็เพิ่นก็ได้ปีกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาแวะหาเจ้าของเพิ่นจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง งัวเถิกตัวนี้ลูกอีดำ ลูกอีแม่ดำ อีแม่โชคของยายจ้ะพี่น้อง ยายขายมาให้เพิ่น สีคือ ใหญ่ขึ้นมาก็สีคือแม่ โอ้ เพิ่นผูกงัวไว้ก็เสียวดีบักละ เพชร จำยายได้บ่ลูก เพชรเอ้ย ละ แต่น้อยๆแดงพี่น้อง แต่น้อยๆแดง บัดใหญ่ขึ้นมาพัดดำ โอ้ย เห็นมันยกขาหลังเมื่อกี้ เพชร โอ้ย สูงเจินเทินพี่น้อง งัวเพิ่งได้ปีกว่าจ้ะพี่น้องนี่ สูงเจินเทินเลย เพชรเอ้ย บักหลาจำยายได้อยู่บ่ลูก เว้านำสัตว์นะพี่น้องเอ้ย เว้านำสัตว์ ระวังเอานะพี่น้อง เจ้านี่เพิ่นก็ซื้องัวมาเลี้ยง เพิ่นซื้อมาทีแรกก็สองแม่พี่น้อง สองแม่ อันนี้ลูกมันจ้ะพี่น้องนี่ ลูกมัน เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งก่อน อันนี้น้อยนี่ก็นำ นี่จ้ะพี่น้องมันซื้อมา แม่นี่จ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะพี่น้องนี่แม่นี่ เพิ่นซื้อมา เพิ่นซื้อมากับลูกนะจ้ะพี่น้อง ลูกเพิ่นนะ ลูกเพิ่นซื้อมา ลูกกับแม่นี่จ้ะพี่น้องนี่ ซื้อมาในราคา 35,000 พี่น้อง โคมหนึ่ง แต่ลูกเพิ่นสิส่ำนี่แหละจ้ะ สิส่ำตัวนี้แหละ ซื้อนำพ่อค้าเนาะ พ่อค้าตลาดนัด ในราคา 35,000 พี่น้อง โคมหนึ่ง แล้วกับแม่นี่จ้ะพี่น้องนี่ กับแม่นี่ แม่นี่ก็ซื้อมาโคมหนึ่ง ลูกมันก็เป็นตัวแม่ ตัวน้อยๆพี่น้อง ดังวีดๆ เพิ่นก็ซื้อมาในราคา โอ้ย เสียวหัวตัวนี้เด้ เบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ เพิ่นซื้อมาในราคาพี่น้อง แม่กับลูก 32,000 ว่าซั่น แม่นี่ แม่นี่กับลูก แต่ว่าบัดทีนี้ลูกเพิ่นขายไปแล้ว ถามเจ้าของเพิ่นเมื่อกี้นี่ว่าลูกไปไสว่าซั่น ว่าลูกขายไปแล้ว ตัวแม่อ้วนมันลั่นพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นหยังคือขายบ่รู้พี่น้อง ขายได้ 11,000 เอางัวตัวนี้แหม โอ้ หมดความสิเว้าแล้วเว้ย มันยังคือมักหยอกเหรอ มันเป็นงัวแม่พี่น้อง งัวมันเป็นงัวพันธุ์น้อย งัวกี้ งัวเป็นงัวกี้ งัวพันธุ์กี้พี่น้อง ตอนนี้ลูกมันใหญ่ขึ้นมาส่ำใดส่ำหนึ่งมันขึ้น ก็ตามอายุมันล่ะพี่น้อง อายุมันก็ได้ปี เข้า 2 ปีมันขึ้นเนาะ แล้วพี่น้องมางัวตัวนี้ดู ไปแม่หากินหญ้า อุ้ย มานำกวนคนแท้ ฮะ มันก็น่ะ ถือแสนี่ นี่ มันก็น่ะ นี่ มานำกวนคนนี่ มันเป็นงัวกี้พี่น้อง เพิ่นก็เลยขายออกไป สมก็บ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง เอางัวเถิกใหญ่มาสมก็สมบ่ได้ งัวเถิกมันโตใหญ่เนาะพี่น้อง งัวแม่บัดโตน้อยๆ หนึ่ง นี่นี่ ยายก็บ่เสียใจเด้ ปานนี้อันเพิ่นก็มาได้ มันมาอยู่นำเพิ่นเนาะ มันก็มาได้ลูกตัวนี้พี่น้องนี่ แต่ว่าลูกเพิ่นงามอยู่เด้พี่น้อง ลูกงามอยู่ อ้วนมันลั่น ขยายพันธุ์ไปกว่าแม่อยู่ดอกพี่น้อง ความสูงก็สิใกล้สิท่อแม่แล้วแหม เพิ่นสมน้ำเชื้อ เพิ่นสมน้ำเชื้อหลอดพี่น้อง บ่ได้สมโตเด้ สมหลอดตัวนี้พี่น้อง สมหลอด ก็น่าฮักอยู่ อ้วนจ้ำม่ำพี่น้อง ซึ่งโตเอื้อยนั่นขายไปแล้ว ที่เพิ่นซื้อมาคู่กับแม่มาเนาะ 32,000 แต่ว่าโคมนี่นั่น ตัวนี้กับลูกมันนั่น 35,000 งามอยู่พี่น้อง เพิ่นเลี้ยงงัวดีดี แต่เพิ่นซื้อมาทีแรกจ่อยจ่อยพี่น้อง จ่อยย่างข้ามคันแทนาก็สิบ่ได้ว่าซั่น จ่อยหลายสิล้ม บัดเพิ่นมาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย เลี้ยงมาก็ได้มาได้ลูก ลูกเพิ่นออกลูก ตัวนั้นก็สมแล้ว ตัวนั้นก็ท้องแล้วน้อง งัวตัวเถิกนี่ก็ซื้อมานำยายนี่ ซื้อมานำยายนี่ล่ะจ้ะ ขายให้เพิ่น 20,000 เพิ่นก็เลี้ยงงัวดีดีพี่น้อง อันนี้มันเป็นงัวกี้ งัวกี้ แต่ว่าเอาน้ำเชื้อมาผสมก็ขยายพันธุ์ขึ้นมาอีกเป็นตัวแม่ ตัวติดมาก็เป็นตัวแม่พี่น้อง เป็นตัวแม่ งัวนี่มันให้ลูกดีพี่น้อง ปีละลูกละลูก ปีละลูก ลูกก็เป็นตัวแม่ทั้งสอง แต่แม่น้อยหน่อยพี่น้อง เลี้ยงงัวกี้ เลี้ยงงัวกี้ก็ง่ายอยู่พี่น้อง เลี้ยงง่ายอยู่ แต่มันหันราคาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ราคามันก็สมงัวกี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งแม่กับลูกเด้อพี่น้องนี่ <laughs> ลูกท่อแม่แล้ว ขยายพันธุ์พี่น้อง ขยายพันธุ์ เอาน้ำเชื้ออันดีๆ มาใส่ มันขยายพันธุ์ออกได้พี่น้อง พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ล่ะจ้ะพี่น้อง จากงัวกี้ก็เป็นงัวกลาง ก็พัฒนาขึ้นไปเป็นสายกลางพี่น้อง ขยายไปเรื่อยๆ เนาะ ซื้อมาก็แพงอยู่พี่น้อง ช่วงนั้นงัวแพง งัวกี้ก็โคมหนึ่งก็ 30,000 กว่า เดี๋ยวนี้งัวกลาง งัวไทยกลาง โคมหนึ่งก็ 20,000 กว่าบาท งัวงามๆ แต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีตัวขายดอก ก็งัวแม่นั่นที่เพิ่นขายไปมันดังวีกพี่น้อง ลูกแม่นี่นะ ลูกแม่นี่ ที่เพิ่นซื้อมา ซื้อติดแม่ติดลูกมาน่ะ ลูกดังวีก เพิ่นก็เลยขายออกไปได้ 11,000 ว่าซั่นพี่น้อง ขายพ่อค้างัว ปกติมันก็ ที่จริงราคามันก็สิได้กว่าหั้นอีกดอก คันแม่นอันนี้มันก็สิประมาณแปะ 20,000 พู้นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามาขายช่วงงัวถูกเนาะ มันก็คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจก็บ่ดีเนาะ มีแต่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง บ่มีเวลาไปทำมาหาเงิน ยามบ่มีเงินก็ขายงัว โอ้ ลูกเพิ่นงามอยู่ตัวละพี่น้อง ลูกแม่นี่ แข้งขาใหญ่ แข้งขาใหญ่เป็นโอโป้ งามอยู่พี่น้อง เจ้าของเพิ่นว่าอย่าไปใกล้มันเด้อ มันหวงลูก ถ้ามันไล่ซน โอ้ งามอยู่พี่น้อง แดดส่อง เป็นงัวเถิก โอ้ เพิ่นสิแพงเติบอยู่เนาะ หาบักกะลิงมาแขวนให้มัน <laughs> โอ้ ให้ลูกงามอยู่ตัวละ ผสมหลอด ผสมน้ำเชื้อหลอดพี่น้อง อุ้ย ต่างคอ โอ้ งามงาม แข้งขาเป็นคอ เป็นโอโปเอเปะอยู่คอเพิ่น เป็นงัวเถิกพี่น้อง โอ้ งามให้เพิ่นอยู่ ป๊าด เนื้อหนังหดจูอยู่ เพิ่นว่าจนได้ดึงออกว่าซั่น มันโตใหญ่ เพิ่งสิได้เดือนกว่าๆ พี่น้อง งัวเถิกน้อยตัวนี้ โอ้ งามของเราอยู่พี่น้อง งามอยู่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ซื้องัวมาเลี้ยงก็เอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อย่าเอาพันธุ์งัวใหญ่เด้อพี่น้อง เอาพอเฮาเลี้ยงไหวนี่ พันธุ์งามพี่น้อง เนื้อหนังดี โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอายายไปก่อนพี่น้อง ย้านงัวบ่ไว้ใจมัน